และคลิปนี้นะผมก็จะมาเล่น sniper ในตำนานที่เรียกได้ว่าเป็นราชา sniper กันเลยทีเดียวนะครับผมนั่นก็คือบาเลตของเรานั่นเองนะ เป็นไงนี่คือหน้าตาของบาเลตนะผมนี่แค่หน้าตาก็ดุดันนะครับผมนะน่ากลัวแล้วนะครับผมและตอนนี้เนี่ยในเซิร์ฟเซเปโตไทยแลนด์นะผมตอนนี้ก็มีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะผม TAPLAYGAME นะผมและคลิปนี้นะผมก็จะมาเล่น sniper ในตำนานนั่นเองนะครับผมนี่นะครับผมหน้าตาของมันนะผมและคลิปนี้เนี่ยเราก็จะเอาของเกรียนไปด้วยนะผมนั่นก็คือธนูนั่นเองนะผมธนูแล้วก็ไหนว่าถังเบียร์เอาถังเบียร์ไปด้วยนะผมต้องเอาของเกรียนไปครบไม้ครบมือกันเลยทีเดียวแต่หลักๆเนี่ยเราก็จะมาเล่นบาเลตนะครับผมหลักๆเนี่ยเราก็จะมาเล่นบาเลตนะครับผมโอเคผมไม่ต้องพูดเยอะนะผมเชิญรับชมครับมาก่อนเข้าเกมนี่เซตอย่างดีเลยนะครับถังเบียร์เอ่ยบาเลตเอ้ยธนูเอ่ยแต่บาเลตเราก็ได้เล่นเหมือนเดิมเหลาแม่มเลยมามึงมามึงมามาเลยมา <laughs> ยังไงล่ะจ๊ะ อ้าวยิงไม่โดนยิงไม่โดน เอ้ยไหนไหนไหน ไหนไหนอีก ทิม เฮ้ยโอ้ นึกว่าจะเข้ามาหาแม่งปีตัวออกห่างกูอีก มึงมาเลยเพื่อน เข้ามา ไหนอีกครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้ถนัด sniper นะ ปกติผมถนัดแต่ลูกซองท่านผู้ชมหลายคนที่ติดตามมานานก็น่าจะรู้ดี รอตรงนี้แล้วกันครับ safe ไปแล้วกันเฮ้ย มานี่แน่นี่แน่เฮ้ยตัวนึงไปไหนวะ อ๋อนู่นไปนู่นละ ปืนไวนะเราเนี่ย <laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าทำกูอย่าทำกู โอ้ตายแล้ว เหลาแม่มอย่างเดียวแล้วตอนนี้มา ทะลุสองวะเฮ้ย โอ้โหนี่ไงทะลุสอง มาเว้ยรอ safe รอ safe บ้าง เอ้ย safe มาแล้วมึง ทะลุสองอีกแล้วจ้าโอ้โหกูว่าโดนอีกแล้วจ้า โอเค ข้างล่างน่าจะเยอะเลย ไม่กล้าลงไปเลย <laughs> ต้นเกมกูนี่ยังเปรี้ยวเลย เหลาแม่มโอ้ยเหลาเสร็จก็วิ่งมาโดนเลย เยอะครับผมตอนนี้ฝั่งแดงนั้นแม่งได้ทำการคุมฝั่งน้ำเงินไปที่เรียบร้อยแล้ว นะครับก็อย่างที่เราเห็นนะผมแค่โดดออกมานะผมเราก็ตายอย่างโง่ๆเลยนะครับ แต่เดิมๆกูก็โง่อยู่แล้ว โอ้โหโอ้โหยิงคนเดียวเลยทั้งทีม เฮ้ยฝั่งตรงข้ามเอาให้ชนะไปเลยกูอยากแพ้แล้วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมึง แตกสัตว์ โอ้โห มาแต่ตอนที่แบบเราไม่พร้อม โอ้โหหันมาโดดสวนมาโอ้โห เก่งจริงๆเลยเว้ยแต่ละคนนะครับโอ้ยยอมนะครับสู้ไม่ได้เลยนะครับโอ้ยตายตายตาย เราจะเป็นบาเลตที่ยืนอยู่ตรงนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเมื่อกี้กำลังเผลอๆกำลังเม่อๆกำลังโมโม มาเลยบาเลตจัดมาแล้วครับหนึ่งตัว จัดไปแล้วครับหนึ่งตัวครับโอ้โหถังเบียร์ นี่ลืมไปว่าห้องนี้นี่มันเปิดระเบิดนะครับ จริงๆเช็คมาแล้วนะว่าห้องนี้เนี่ยมันปิดปืนพกนะครับทำให้เราไม่สามารถเล่นธนูได้นะครับผมแต่ก็ยังเล่นไอ้นี่ได้เนาะถังเบียร์ได้นะครับ มีคนหรือเปล่า จะโดดหรือเปล่าพี่จะโดดกันหรือเปล่าครับ น่าจะโดดนะครับ โดดปะเนี่ย โอ้มีสองซอมบี้ด้วยวะ โดดปะ รอไปก่อนครับ ผมว่าไม่น่าโดดแล้วล่ะอุ๊ย นั่นแน่สอง จะทำอะไรจะทำอะไร
Mission.
นั่นนะ เสียวถังมากเลยตอนนี้
Chain headshot.
ลั่นหัวไป ยังไง ว่าไงวัยรุ่นถังเบียร์เลยไป ง้างรอครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห เสียดายที่ถังเบียร์ผมมันไอ้นี่ไปหน่อย <laughs> โดนไม่เต็มที่เท่าไหร่
Mission. Headshot.
เผลอไม่ได้จริงครับท่านผู้ชมครับ จริงๆละสายตาไม่ได้เลยฝั่งตรงข้ามตอนนี้ตัวสุดท้ายน่าจะเป็นลูกซองใช่ไหม อ๋อคือเพื่อนไม่อยากเจอลูกซองเลยอ่ะ <laughs> ไม่เอาไม่อยากเจอกับลูกซองเลยไง ใครก็ได้ช่วยผมด้วย บุกไปด้วยกันเปล่า หรือมันไม่ได้เล่นลูกซองวะ ไม่รู้ดิ ไปก่อนดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ มาแล้ว ไอ้สไนเหรอ เย็ดเคทีมกูเล่นสไนด้วยอย่างคม โอ้ฝั่งตรงข้ามเหลือไม่กี่คนแล้วตอนนี้อีก4วินเราก็น่าจะชนะนะครับ ว่าแต่โมเมื่อกี้กูโดนยิงฟรีเลย ไม่มีถังเบียร์เล่นกันด้วยอ้าว อ้าว อุ้ยทีมเราจบเกมไวมากนะครับ ตอนนี้ฝั่งน้ำเงินแม่งโคตรได้เปรียบ
Mission success.
<laughs> เห็นห้องนี้ตอนแรกมันแบบยังไงอะคนเล่นเยอะนะแต่ไปไปมาๆแม่งคนเล่นน้อยสังงั้นอะ เรียบร้อย มีเชมอคงไม่เป็นไรมั้งผมว่า อุ้ยหน้ากากนิ่ง ไม่น่าเลย หัวจะแตกแล้วตอนนี้ ฝั่งเขาเหลือกัน3คนเนี่ยโอ้เขาสู้ตายนะเว้ย ฝั่งเราก็ต้องสู้บ้าง <laughs> คนน้อยไปครับท่านผู้ชมครับต้องขอโทษด้วยละกัน อุ๊ย เริ่มยังไม่โดนแล้วน่าจะตายแล้วล่ะผม โอ้โหโดนจนได้ครับตอนนี้ รอฉันรอเธออยู่ หวังว่าไม่มีนะระเบิดสูตร อันนี้ รอครับรอ ผมว่าเอ้ยชิบหายแล้ว โอ้โห มึงเอาตัวมาล่อกูวะเนี่ย โอ้โห
Bomb defused. Blue team win.
โอเคครับผมโอ้โหทีมผมมันโหดเกินไงนะก็เลยชนะแต่เมื่อกี้เสียดายมากที่ ผมเนี่ยไม่ทันตั้งตัวนะครับ บาเลตยิงทะลุไม้ หนึ่งเม็ดไม่ตาย หัวแตก เฮ้ยบักอ้วนโอ้กูจะไปหาบักอ้วนซะหน่อย นานๆทีจะเห็นคนเล่นบักอ้วน เฮ้ยบักอ้วนบักอ้วนโอ้บักอ้วนตัวกระพีบนานจังวะ แม่งเอ้ยมันเกิดที่หลังผมเนี่ย <laughs> โอ้ ตอนนี้มีแต่บาเลต ที่ปั๊มยาคงไม่ต้องใช้แล้วล่ะ แตก <laughs> sniper ด่าน Red Rock มันก็โอเคนะ <laughs> มันเป็นด่านที่แบบ Red Rock มันก็เป็นด่านเรียบๆอยู่แล้วด่านที่แบบ วิ่งมาก็เจอกันเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องแบบไปยืนบนหอยิงกันอะไรเงี้ยไม่มี ยกเว้นด่านนี้จะปีนอย่างเดียวนะปีนข้างบนได้ มานี่ไปอ้วนกูเล็งมานานแล้วเห็นแล้วแบบมันไส้ตัวจำม่ำซะเหลือเกินอันนี้ก็ของแถมแล้วกัน <laughs> ของแถมแล้วกันครับโอ้ เฮ้ยตัวยิงไม่โดน เด้หัวแตกไปเด้ไหน นี่ด่านเล่นล็อกนี่ถ้าเกิดว่าไม่นับปีนตรงนี้นี่คือแบบเป็นด่านที่แบบเจอกันง่ายมากนะ อันนี้มานี่มานี่อยากเหลาสักทีก็ไม่ได้เหรอ นี่ <laughs> ได้ยิงฟรีได้ยิงฟรี โอ้โห นั่นแน่ยิงไกล ยิงไกล นะยิงไกลนะเราอ่ะ โอ้โหมาแล้วคุณพี่อ้วนผมมาแล้ว ผมจะมาเหล่าพี่อ้วนโดยเฉพาะเลยนะตามจริงเนี่ยนะ หัวแตกไปพี่อ้วน คนยังไม่เต็มแปดสักเท่าไหร่ ผมมั่นใจว่าถ้าเต็มแปดน่าจะวุ่นวายโอ้ยตัวกับพี่ป่ะ มานี่อย่า <laughs> อย่า my god <laughs> จะเหล่าแม่งเรื่อยๆซะหน่อย Yeah my god baby oh yeah Yeah my god มันลงมานี่โอ้ทำไมไม่ลงมาคุณจะเหล่าซะหน่อยเอ้ย เออ มานี่พี่อ้วนโอ้เพื่อพี่อ้วนโดยเฉพาะ <laughs> เพื่อพี่โดยเฉพาะเลยนะเนี่ย <laughs> ไหนโอ้โห อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะทำอะไรกันเนี่ย เออ แค่ยิงโดนเองนะคุณ แตกแตก แม่งจุดๆเลย จุดๆอะไร อีก10 คิวฝั่งตรงข้ามก็ชนะแล้ว พี่รู้ใช่ไหมว่าผมมาพี่อ้วนผมอยากเหล่าพี่เหลือเกินนะโอ้โดนหลังหน่อย Yeah yeah Oh my god เหลืออีกตัวเดียวแพ้แล้ว
Red team win.
นี่ผมเหลาพี่อ้วนไปกี่ทีนะผมจำไม่ได้แล้วถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะ2ทีป่ะหรือ3ทีป่ะ โอเคครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะชอบกันนะผมบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเราก็ทำมาแบบให้ดูขำๆแล้วกันนะ เพื่อที่จะแบบได้รีวิวบรรยากาศภายในเกมของ PB Zepetto Thailand นั่นเองนะครับผมนะก็ ฝากกดติดตามช่องเรากันด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานั่นเองนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมบ๊ายบาย